อ่าสวัสดีนะครับ อ่าผมนอนอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อตะกี้ นี่ นะครับนอนเพิ่งตื่นนะครับ อ่าอยากให้ดูบรรยากาศนะครับ รอบๆตัวผมนะครับเนี่ย <coughs> อ่ามันเป็นวิวทิวทัศน์นะครับของผืนป่า ป่าสวนนะครับแล้วก็เนี่ยผมเพิ่งนอนเล่นเพิ่งตื่นนะครับนะ อ่าแล้วก็ เปิดจากโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งฟังนะครับอยากให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศ อ่าอาเหลงนะครับ อ่าที่ สวนข้างบ้าน ข้างบ้านพัก อ่าข้างบนนะครับก็เป็นร่มไม้ <coughs> ก็อยากจะบอกว่านะครับ อ่าเป็น อ่าชีวิตนะครับ สบายๆนะครับในบรรยากาศ อ่าของ อ่า เรือกสวนไร่นานะครับอยากจะบอกว่าเรือกสวนไร่นานะครับ เมื่อตะกี้นะครับนั่งฟังนะครับไลฟ์สดนะครับ อ่าแล้วก็ง่วงนอน แล้วก็ นอน หลับ ได้หนึ่งตื่น นะครับอืมเนี่ยพอตื่นขึ้นมาก็เลย อ่า เปิดกล้องนะครับ อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่า เนี่ย ผมก็ อ่า เป็นคนหนึ่งนะครับที่ได้รับโอกาสดีๆนะครับภาพชัดดีไหมครับ อ่าถ้าภาพชัด ผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าเนี่ย อ่าผมใช้ ซิมอ่าใช้เน็ตของเครื่องนี้นะครับอ่า เนื่องจากเน็ตมันแรงมากเลยนะครับ เน็ตดีมากเลยเน็ตไม่อั้นนะครับ อืมผม เปลี่ยนมาใช้เน็ต อ่าของ T ทู อาร์ อ่าหรือที่เขาเรียกว่า Top Up to List นะครับ อ่าแล้วเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า หลังจากที่ผม ได้รับโอกาสใช้เน็ตนี้คนที่จะใช้อินเทอร์เน็ตนี้นะครับจะต้องเข้าไปเป็นสมาชิก ของ Top Up to List นะครับ ซึ่ง Top Up to List นะครับ เป็นบริษัท อ่าที่ได้รับ การจดทะเบียนสคบนะครับเกิด ขึ้นนะครับโดยมันสมองของคนไทย นะครับ อ่าที่ ประเทศไทยนี่แหละนะครับ ลักษณะ ของบริษัทนี้ นะครับเป็น บริษัทที่นะครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายของสคบ นะครับชื่อว่า Top Up Tourist นะครับแต่บริษัทนี้นะครับมันแตกต่างจากบริษัทอื่นๆ คือว่า มันเป็นบริษัทที่ขายซอฟต์แวร์ นะครับสินค้าของมันคือซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จ นะครับ ลักษณะ ของธุรกิจที่ผมบอก ผมอยากจะ เรียกว่า มันคือโอกาส โอกาสของใครก็ได้ นะครับ ถ้าใคร เข้ามาเป็นสมาชิกในบริษัท Top Up Tourist นี้ นะครับ ท่านจะ ได้ใช้เน็ต ที่ ราคาถูก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือนแต่มันเป็นโปรรายปี นะครับคือ สองพันเก้าสิบ บาท แต่ต้องเป็นสมาชิกและการเสียค่าสมาชิก มันมีให้เลือกสี่ไซส์สี่แบบ นะครับ อ่าส่วนข้อมูลผมเอาติดไว้ในคอนเทนต์ด้านบนนะครับ อ่าเข้าไปศึกษาได้เลย ผมอยากจะบอกว่า เน็ตนะครับ อ่า โทรเบอร์นะครับได้ฟรีทุกเครือข่าย และเน็ตไม่อั้น นะครับ อ่า นะครับอันนั้นคือสิทธิ์ของผู้ที่ อ่าเป็นสมาชิก ข้อเดียว นะครับเท่านั้น นะครับ อ่าอันนั้นเป็นของแถม ที่ จะทำให้ นะครับท่านได้ใช้ เน็ตที่ดี ถูกและก็แรง แต่ มันสามารถสร้างธุรกิจ ได้ด้วยนะครับ สร้างธุรกิจอะไรอย่างไรผมติด ลิงก์ไว้แล้วนะครับ และหลังจากที่ผมเข้ามาเป็นสมาชิกเชื่อไหมครับว่าผมเข้ามาตอนนี้ก็เดือนกว่าๆ แต่ผมมีรายได้ คืนมาประมาณ สามหมื่น แล้ว <laughs> นะครับ อ่าเนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับ โอกาสนะครับมันจะเหมาะกับผู้ที่แสวงหาหรือไฟฟ้าหามันเท่านั้น นะครับ ที่สำคัญนะครับโอกาส เหมือนไอศครีม ถ้าไม่ชิม มันอาจจะละลาย เสียงนกกาเหว่า นะครับมันร้องอยู่ใกล้ๆ แค่อยากจะ มาบอกเพื่อนๆบนโซเชียลเพราะหลายคน บ่นว่า ช่วงนี้ เศรษฐกิจไม่ดี นะครับ อยากจะให้ได้ประหยัดเน็ต ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองอยากจะให้ท่าน ได้กลายเป็น คนที่ มีรายได้เสริม แต่ผมอยากจะ ขอเตือนนิดหนึ่ง ว่าธุรกิจนี้ นะครับสำหรับคนที่ ไม่อยากจะรวยนะครับ อย่าเข้ามาเด็ดขาด เพราะมันอาจจะทำให้ท่านกลายเป็น เศรษฐีคนแรกของตรักมุน <laughs> นะครับนี่ผมขอยืนยันเลยนะครับ อ่าเพราะผมเองนะครับก็ ได้กลายเป็นคนที่มีความฝันและความหวังขึ้นมาทันทีเมื่อรู้เรื่องราวของ Top Up to Rich นะครับ มันเป็นอะไรก็ช่างแต่ถ้ามันทำให้ชีวิต ของผมดีขึ้นประหยัดขึ้นนะครับ อ่าเพื่อนๆคิดว่าอย่างไรคิดเอาเองนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับที่รับชมณ ตอนนี้ นะครับผมเห็นอยู่ว่ามีอยู่หนึ่งท่านแต่ไม่ได้ขึ้นชื่อ นะครับถ้าท่านกดสติกเกอร์เป็นรูปหัวใจรัวๆข้างล่าง นะครับผมก็จะเห็นว่าท่านเป็นใครและจะอวยพรให้ท่านมีความสุข เป็นยังไงบ้างครับชีวิตผมบรรยากาศ ดีใช่ไหมครับ อ่า เนี่ยเป็นบรรยากาศสบายๆที่ชายป่า อ่า ที่สวน ใกล้ๆบ้าน เป็นสวนปาล์ม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีสวัสดีครับ คุณผู้หญิงใส่เสื้อแดงนะครับในรูปโปรไฟล์ขอให้ท่านโชคดีมีความสุข นะครับถ้าท่านสนใจก็ลองกดดูนะครับที่ในคอนเทนต์มันมีอยู่หลายอย่างให้ท่านได้ดูรู้สึกว่าจะมีบริษัทด้วยนะครับมันเป็น เว็บไซต์บริษัทมันจะดาวน์โหลดพาท่านไปเที่ยวที่บริษัทที่ช่องนนทรีกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ และก็จะเป็นห้องโลกพัฒนาซึ่งมีเรื่องราวต่างๆของ บริษัท Top Up Tourist ที่ผมเอาไปบรรจุไว้ในห้องนั้น นะครับขอเรียนเชิญเชิญไปด้วยนะครับกดไปเลยคุณน้องโชคดีครับ สวัสดี